ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจนางนำโชคนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับมื้อนี้เป็นวันที่ห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เป็นวันสำคัญของ ประเทศไทยเฮานะคะเป็นวัน ชาติเป็นวันพ่อแห่งชาตินะคะ เอ่อแอดกลับไปร่วม ทำพิธีเพิ่งกลับมาเนาะค่ะเนาะ ก็เลยมาคิดฮอดพ่อแม่พี่น้องเฮาคือเก่านะคะ ตัวเลขแนวทาง มื้อนี้ รัฐบาลไทยค่ะท่านผู้ชมค่ะ รัฐบาลไทยเพราะว่าแอด นัดหลายมื้อแล้วว่าจะลงแต่ว่าก็บ่มีโอกาสเพราะว่าถ้าได้เว้าก็คือเว้ายาว ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย เข้ามาโดนค่ะท่านผู้ชมค่ะเข้ามาติดต่อกันแล้ว ยี่สิบห้างวด ยี่สิบหกงวดเมื่อกี้นี้ นะคะ เอ่อหลุดสองงวด หลุดสองงวดนะคะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่เข้ามา ติดตามคลิปนี้มาเห็นคลิปนี้แล้ว ให้กดแชร์ออกไปพ่อแม่พี่น้องเฮาได้มีโชคนำกันเนาะค่ะเนาะ เอ่อซุมื้อนี้ข้าวยากหมากแพงค่ะท่านผู้ชมค่ะ อีกทางหนึ่งที่เฮาสิหารายได้ได้ก็คือการ เอ่อซื้อลอตเตอรี่ ซื้อลอตเตอรี่อย่างน้อยๆก็ได้เดี๋ยวนี้มันมี เอ่อตัวเลขแนวทางที่เพิ่นเพิ่นขายแบบใหม่แต่แอดก็ยังซื้อบ่เป็นค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าไปในเป๋าตังมันจะมีมีไปศึกษาอีกเทื่อนึง แอดก็บ่ทันได้ศึกษาคักนะคะซื้อแต่ลอตเตอรี่ไว้ ตัวเลขแนวทางอยู่ในเป๋าตังนะคะท่านผู้ชมค่ะไปมืออีกเทื่อนึง ถ้าผู้ใด ยังบ่ทันได้ศึกษาเข้าไปศึกษามืออีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะเพราะว่าหลายท่านหลายคนก็โชคดีหลายแล้วนะคะ สำหรับตัวเลขแนวทางที่ รัฐบาลเพิ่นเฮ็ดออกมาขายเนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย ของเจนาง งวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้ว ให้สองกับสี่ สองกับสี่มาล้านเปอร์เซ็นต์ชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ มีคนหนึ่งเพิ่นบอกว่าเจนางถ้าบ่เข้าเด ท่านผู้ชมคะถ้าบ่เข้ามันก็คือหลุด เพราะว่าบ่มีผู้ใดรู้ว่ามันจะออกตัวใดแต่ ตามข้อมูลตามสถิติ เข้ามาแล้วยี่สิบสี่ ยี่สิบ ยี่สิบห้างวด งวดเมื่อกี้นี่ เป็นงวดนี่ งวดที่ ออกสี่สามนี่แปดสี่สามนี่เป็นงวดที่ยี่สิบหก แม่นบ่ เออเป็นงวดที่ยี่สิบหก นะคะ เอ่อตัวเลขแนวทาง แอดให้มึงตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าที่ผ่านมาหลายๆงวด ปัจสิว่าอยู่ไสน้อเจ๊นาง ตั้งแต่งวด แต่แต่พศหกสิบหกค่ะท่านผู้ชมค่ะ ที่แอดเทสสถิติไว้เนาะค่ะเนาะ เข้ามาตลอด มันหลุดวันที่หนึ่งสิงหา หนึ่งสิงหานี่ให้ ให้สองกับเจ็ด แต่ว่าเลขไปออกสี่หนึ่งกับสี่หก งวดต่อมา วันที่ วันที่เท่าไหร่ วันที่สิบหกบ่ งวดที่มันออกศูนย์หก กับเก้าสี่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ให้สามกับสอง บ่เข้าหลุดนะคะ หลังจากนั้นมาก็เข้ามาตลอด ให้หนึ่งสองออกหกสองกับสามเจ็ด เอ่อสาม สามกับเก้าออกหกห้ากับห้าเก้า สี่กับหกออกหกสอง สองกับสี่ออกสี่สี่กับสามสอง เอ่อหกกับสองออกสองสองหนึ่งกับสามแปด งวด เมื่อกี้นี่ ให้สองกับสี่ เลขที่ออกคือแปดสี่สาม นะคะกับหกหนึ่ง ตัวเลขแนวทางเจ๊นางให้บน บนมาสี่แต่ว่าจับคู่บ่เข้า เอ่อจับคู่ชุดเต็มนะเขาอยู่ เอามาโชว์ผลบ่เข้า เอ่อเลขล่างหกกับเจ็ด ก็มาตามที่คาดหวังเนาะค่ะเนาะ เอ่อเอ็ดว่าหก มันชนหกหกมาแน่นอน ระบาดนี้ตัวเลขแนวทางของน้อง น้องคนที่แอดว่านี่ เอ่อมาหนึ่งกับสาม มาทั้งเบิดเลย เลข เลขน้องคนนี้ มาสองตัวมักสิเข้าบนล่าง มาสองตัวมักสิเข้าบนล่างแต่ แกจะบ่ให้มาแต่เนิ่น แกจะให้ประมาณ วันสองวันหวยจะออกจังสิแกจะโทรมาคุยนำก็คือเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นการแลกเปลี่ยนตัวเลขกับเจ๊นาง งวดเมื่อกี้นี่เจ๊นางบอกว่าบนสี่ ล่างหกกับเจ็ด เฮาก็จับคู่กันเลยค่ะงวดเมื่อกี้นี่ เอ่อเจ๊นางบอกว่า บนสี่ ล่างหกกับเจ็ด แกบอกว่าของหนูมาหนึ่งกับสามเจ๊นางก็กลับจับสี่หนึ่งสี่สาม แล้วก็หกหนึ่ง หกสาม เจ็ดหนึ่งเจ็ดสามอันนี้คือโค้งสุดท้าย ที่เจ๊นางพิจารณาเนาะค่ะเนาะก็ปรากฏว่าเข้าทั้งบนทั้งล่าง บนออกแปดสี่สามล่างออกหกหนึ่ง เจ๊นางก็ได้บนล่าง แต่เสียอย่างเดียวคือเจ๊นางบ่เป็นคนซื้อเลขหลาย สาเหตุที่บ่แม่นซื้อเลขหลาย บ่มักบ่บ่อยากได้หลายบ่บ่แม่น เพราะว่า เอ่อ เจ๊นางเป็นคนวางแผนย้าน ย้านบักค่าบ่ถูก ย้านบ่มีเงินน่ะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เว้ากันง่ายๆเลย เพราะว่าเงินทองเป็นของหายาก ถ้าสมมุติว่ามันบ่ได้มา สมมุติว่าเราเสียปุ๊บจั่งซี้ คนที่เป็นทุกข์คือเรา เพราะว่าเราบ่ได้ไปพึ่งพาอาศัยไผนะคะ คนที่เป็นทุกข์คือเรา เพราะฉะนั้นเราต้องวางแผน แบ่งเก็บ แบ่งเสี่ยงโชค แบ่งใช้เนาะค่ะเนาะ แบ่งทำบุญนะคะ แบ่งทำบุญ เรื่องทำบุญนี่ทำบุญทุกมื้อท่านผู้ชมค่ะ เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ เอ่อ แบ่งปันน้ำใจมา แอดก็แบ่งไปทำบุญให้นำพร้อมเนาะค่ะเนาะ เอ่อ วางสองสามมื้อ มี เอฟ ซี คนหนึ่งเพิ่นโทรมาหาแอดนะคะ เพิ่นจะได้เลขไทย เพราะว่าเพิ่นเอาตัวเลขแนวทางนำเจ๊นางไปวิ่ง แล้วเพิ่นได้ เพิ่นก็เลยแบ่งปันน้ำใจมานะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณหลายๆนะคะ ตัวเลขแนวทางก็จะมีประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่า คือแอดลงนี่แอดจะลงชุดเต็ม แต่ว่าชุดตัดมันจะไปได้ประมาณก่อนมื้อเลขออกมื้อหนึ่งอิหยังจั่งซี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ ถ้าน้องคนนั้นเอามาแอดก็จะมาผสมเอามา มา มาประกบกันกับตัวเลขของเจ๊นาง คืองวดเมื่อกี้ เอ่อ เพิ่นได้มาหนึ่งกับสามจั่งซี้นะคะ เลขของเจ๊นางบนสี่ล่างหกกับเจ็ด เจ๊นางก็เอามาใส่จับใส่กันเลย บนมันก็จะได้หนึ่งสี่ เอ้ย สี่หนึ่งกับสี่สาม ล่างก็จะได้หกหนึ่งหกสาม แล้วก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดสาม มันก็เข้าบนล่าง ถ้าสมมุติว่าผู้ใดอยากได้ ให้โทรมาเป็นการส่วนตัวก็ได้ มื้อสมมุติว่าวันที่สิบหก อาจจะวันที่สิบห้าตอนแลงจั่งซี้นะคะท่านผู้ชมค่ะ หรือแอดจะเฮ็ดเป็น เป็นกลุ่มเฉพาะหวยไทย เป็นกลุ่มเฉพาะหวยไทย ให้ท่านผู้ชมมาเข้ากลุ่มนำเพื่อว่าบางทีแอดไป เอ่อ ภารกิจของแอด แอดก็อาจจะบ่ได้รับโทรศัพท์ แอดจะส่งลงในหั้นเลยก็ได้เนาะค่ะเนาะ เราก็มีน้ำใจกันเอาก็แล้วกันนะคะ คือจั่ง เอ่อ วันที่สิบหกถึงยี่สิบสองจั่งซี้ แอดจะเดินทางไปกรุงเทพ ไปวันที่สิบหกถึงวันที่ยี่สิบสอง หลายคนก็ว่า เอ้า เลขลาวเด้ เลขลาวก็ลงให้คือเก่า มันจะมีเวลาอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ แอดจะแบ่งเวลาได้อยู่ แต่ว่า ความสะดวกอาจจะบ่สะดวกหลายเท่าเท่าแอดอยู่บ้าน เพราะว่าไปจั่งซั้นก็ไปพักนำหมู่ ไปไปกับผู้บริหารอิหยังประมาณนี้ก็เฮาก็ต้อง มีเวลาเป็นของเฮาหรือบ่ถ้าบ่มีเวลาอีหลีก็คือลงในกลุ่ม ไลน์ เพราะฉะนั้นช่วงวันที่สิบหกถึงยี่สิบสอง ตัวเลขแนวทางบ่ว่าสิเป็นลาวบ่ว่าสิเป็นฮานอย เอ่อ ถ้าจะให้ดีคือเข้ากลุ่มไลน์ไว้นะคะ เข้ากลุ่มไลน์ไว้หรือผู้ใดเข้ากลุ่มไลน์บ่เป็น แอดก็ลงใน YouTube อยู่แล้วสิพยายามลงสิพยายามบ่ให้ขาดเนาะค่ะเนาะ เอาสรุปกันตามนี้สิพยายามบ่ให้ขาดนะคะ เอาเว้ากันมาหลายใหญ่ห่างเว้าพื้นอันนี้เว้าพื้นตัวเลขแนวทางนะคะท่านผู้ชมคะแล้วก็ เว้าคร่าวๆให้รู้จักนำพร้อมตัวเลขแนวทางสำหรับงวดนี้คลิปนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ แอดจะลงให้มาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ มาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตัวจับคู่บนล่างอีกคลิปต่อไปนะคะให้ท่านผู้ชมกดติดตามไว้เลย เที่ยวนี้มาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์สองตัวอาจจะมาสองตัวแต่หนึ่งตัวนี่มาแน่นอน คือสามกับเจ็ด คือสามกับเจ็ด ท่านผู้ชมมีโตมักโต เอ่อว่าเด่นๆคักๆบ่รู้จักเทื่อเอาจับใส่เลยนะคะถ้าชนกันก็คือได้เลยนะคะ อันนี้คือตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของเจ๊นางมือนี้นะคะ วันที่สิบหกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมาชัวร์ล้านเปอร์เซ็นต์คือสามกับเจ็ด นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเจอกันใหม่คลิปหน้าเป็นคลิปตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทย ชุดเต็มนะคะขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามรับชมอย่าลืมกดติดตามไว้อย่าลืมกดแชร์ออกไป เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ